สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฮอชั่วคราวโรงเรียน ศรีแก้วพิทยาครับ อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนามแห่งนี้เป็นสนาม ที่สองนะครับ พื้นที่ที่สองที่ทำแพ็คฮอ วันนี้ผมมาประจำจุด สนามแห่งนี้นะครับ สนามฮอชั่วคราวโรงเรียน ศรีแก้วพิทยาครับ สนามหลักก็เป็นที่สนามอบต.ศรีแก้วนะครับแต่นี้เป็นสนามสำรองซึ่งเป็น ส่วนล่วงหน้าจะมาลงนะครับ แพ็คที่ทำในวันนี้ก็มีอยู่สี่แพ็คนะครับ เป็นแพ็คหมายเลขห้านะครับ แล้วแพ็คนี้เป็นแพ็ค พยาบาลนะครับ ไม่มีหมายเลขนะครับ เป็นหอพยาบาลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกแพ็คหนึ่ง นี่ก็แพ็คหมายเลขเจ็ดนะครับ พื้นสนามโดยทั่วไปดีมากครับ สนามหญ้าเขียว เดี๋ยวไปดูแพ็คหมายเลขแปดกันครับ กว้างมากครับสนามแห่งนี้อยู่ที่สนาม โรงเรียนศรีแก้ววิทยานะครับนี่ครับแพ็คหมายเลขแปด สวยงามมากสนามฮอชั่วคราวแห่งนี้มีทั้งหมดสี่แพ็คนะครับ ก็จะเป็นแพ็คหมายเลขห้า แพ็คพยาบาลและ แพ็คหมายเลขเจ็ดแพ็คหมายเลขแปด สังเกตว่าหมายเลขหกจะไม่มีนะครับ ก็จะข้ามหมายเลขหกเนื่องจากหมายเลขหกนี้จะ ลักษณะจะใกล้เคียงกับหมายเลขเก้านะครับ ในการทำแพ็คเขาจะไม่ใช้หมายเลขหกนะครับ มันจะสับสนกับหมายเลขเก้าเลยข้ามไปนะครับ ก็เลยข้ามมาที่เจ็ดและแปดนะครับ รวมที่อำเภอศรีรัตนะมีทั้งหมด เก้าแพ็คนะครับ ที่สนามหลักห้าแพ็ค มีแพ็ค วี ไอ พี แพ็ค หมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่และก็แพ็คฉุกเฉินที่สนามโรงเรียน ศรีแก้วพิทยามีสี่แพ็คนะครับ แพ็คหมายเลขห้า แพ็คพยาบาล แพ็คหมายเลขเจ็ด และแพ็คหมายเลขแปดนะครับ ก็สนามแห่งนี้ส่วนล่วงหน้าจะลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอชมกันว่า จะเป็นเครื่องไหนเขาก็จะมีของฮอ ฮอตำรวจแล้วก็ฮอทหารนะครับ ลงในจุดนี้แล้วก็มีฮอพยาบาล เดี๋ยวรอติดตามนะครับ กำหนดการสองโมงเช้านะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด หอสวนลงหน้าจะลงมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้มาดูสภาพ สนาม แห่งนี้นะครับ สนามหอชั่วคราวแห่งนี้ โดยภาพรวมสนามดีมากนะครับ พื้นดีหญ้าเขียว ดินแน่นนะครับ ก็มีฝนตกเมื่อวานเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นปัญหาไม่ก่อให้เกิดปัญหาครับ สภาพสนามพื้นหญ้าดีมากครับ เดี๋ยวรอชมนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ